กระแสในโลกออนไลน์กำลังปะทุเดือดร้อนแรง เมื่อหลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงสถานการณ์ของทีมชาติไทยชุดลุยซีเกม หลังจากมีข่าวสะพัดว่าโค้ชอย่าง ฮัดสัน หรือที่แฟนบอลไทยรู้จักกันดีในฐานะกุนซือที่ถูกคาดหวังให้ยกระดับรูปแบบการเล่นของทีม กำลังเผชิญกับความกดดันครั้งใหญ่ในการเลือกตัวผู้เล่นเข้าแคมป์ทีมชาติไทย จากปัญหาที่ซับซ้อนหลายด้านทั้งสภาพความพร้อมของนักเตะความฟิตของผู้เล่นจากหลายสโมสร รวมถึงปัจจัยที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยอย่างโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละสโมสรในไทยลีก ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้น และความไม่แน่นอนเหล่านี้กำลังสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลจำนวนมากที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข่าวลือว่าผู้เล่นบางรายมีอาการล้า บางรายยังไม่ฟิตเต็มร้อย และบางรายอาจไม่ได้รับอนุญาตจากสโมสรให้ไปรายงานตัวในช่วงเวลาที่ต้องการ สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้โค้ชฮัดสันกลายเป็นจุดสนใจ เมื่อหลายสื่อกีฬารายงานว่ากุนซือคนนี้ต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทยที่อยากเห็นชุดซีเกมปีนี้ประสบความสำเร็จเหมือนในอดีต การลุ้นเข้าชิงเหรียญทองยังคงเป็นภารกิจสำคัญ แต่การเตรียมตัวที่ไม่สมบูรณ์แบบอาจทำให้เส้นทางนั้นยากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโค้ชต้องประเมินรายชื่อนักเตะจากลีกภายในประเทศที่อาจไม่สามารถเรียกใช้งานได้ครบตามที่วางแผน ปัญหาหลักที่หลายคนพูดถึงคือเรื่องของผู้เล่นตัวหลักที่อาจหลุดโผหรือไม่สามารถเข้ามาร่วมซ้อมได้เต็มที่ โดยหลายคนมองว่าผู้เล่นอย่างในทีมสโมสรใหญ่ เช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือผู้เล่นสายเทคนิคจากเมืองทองยูไนเต็ดอาจต้องรอความชัดเจนจากต้นสังกัดก่อน เนื่องจากสโมสรเหล่านี้ยังต้องใช้งานนักเตะในเกมลีกอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดคำถามว่าโค้ชฮัดสันจะจัดการอย่างไร หากผู้เล่นที่คาดหวังไม่สามารถเข้าร่วมทีมได้แบบฟูลทีม สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ไปในทิศทางใกล้เคียงกันว่า การเตรียมทีมลุยซีเกมครั้งนี้อาจยากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะไม่เพียงแค่ต้องแข่งกับชาติอื่นๆในอาเซียนเท่านั้นแต่ยังต้องแข่งกับเวลาแข่งกับความฟิตของตัวผู้เล่น และแข่งกับกรอบเวลาที่สโมสรพร้อมจะปล่อยนักเตะไปทำหน้าที่ทีมชาติอีกด้วย แฟนบอลเริ่มเกิดคำถามว่าทีมชาติไทยจะไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศหรือไม่ หากไม่สามารถจัดชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามได้ ความคาดหวังที่มีสูงทำให้แรงกดดันต่อกุนซือเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว กระแสในโซเชียลยิ่งทวีความร้อนแรง เมื่อมีแฟนบอลจำนวนมากโพสต์ความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของทีมงานสตาฟ รวมถึงตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของกุนซือที่ต้องเลือกนักเตะภายใต้ข้อจำกัดหลากหลาย หลายคนมองว่าการที่โค้ชต้องเลือกใครติดใครไม่ติด ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เป็นภารกิจที่หนักหนาเกินไป เพราะถ้าเลือกผิดเพียงเล็กน้อยก็อาจส่งผลกระทบต่อผลงานของทีมทั้งทัวร์นาเมนต์ได้ทันที บรรดาผู้เล่นไทยที่ค้าแข้งในสโมสรต่างๆของไทยลีกเช่นนักเตะดาวรุ่งของ BG ปทุมยูไนเต็ดหรือกลุ่มผู้เล่นเทคนิคดีของพอร์ต FC ก็ยังอยู่ในข่ายที่ต้องเช็คสภาพความฟิตและความพร้อมในการเดินทางไปร่วมทีมชาติ การแข่งขันในระดับสโมสรมีความสำคัญไม่แพ้กัน และแต่ละสโมสรก็มีเป้าหมายของตัวเอง ทำให้การปล่อยนักเตะไม่ได้ง่ายอย่างที่แฟนบอลคิด โซเชียลไทยจึงถกเถียงกันอย่างดุเดือด ว่าควรให้ความสำคัญกับทีมชาติมากกว่า หรือควรให้สโมสรมีสิทธิ์ตัดสินใจตามสถานการณ์ของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ขยายวงกว้างจนถึงการพูดถึงระบบจัดการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยว่าควรปรับหรือไม่ เพื่อเปิดทางให้ทีมชาติสามารถเตรียมความพร้อมได้เต็มที่ก่อนทัวร์นาเมนต์สำคัญ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่กระทบผลประโยชน์ของสโมสรในลีก สิ่งที่ทำให้กระแสยิ่งแรงขึ้นคือความจริงที่ว่าซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่คนไทยให้ความสำคัญมาช้านาน แม้ในระดับเอเชียจะไม่ได้ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่เท่าการแข่งขันของ AFC แต่ในสายตาแฟนบอลอาเซียนซีเกมเปรียบเหมือนศึกศักดิ์ศรี ทีมชาติไทยเคยกวาดเหรียญทองหลายสมัย จึงไม่แปลกที่แรงกดดันจะถาโถมเข้าสู่กุนซืออย่างเลี่ยงไม่ได้ หลายฝ่ายยังมองว่าหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ ทีมชาติไทยอาจต้องเร่งสร้างแผนสำรอง โดยพิจารณาผู้เล่นที่สโมสรพร้อมปล่อยตัวมากกว่า หรือเลือกนักเตะชุด U23 จากทีมสำรองของสโมสรใหญ่รวมถึงกลุ่มดาวรุ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาในลีก 2 อย่างผู้เล่นของเชียงใหม่ยูไนเต็ดหรือดาวรุ่งจากนครราชสีมา FC ที่อาจเป็นตัวเลือกน่าสนใจหากผู้เล่นตัวหลักไม่พร้อมเต็มที่ อย่างไรก็ตาม แฟนบอลหลายคนมองต่างมุมว่าการใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเป็นแกนหลักก็อาจเป็นข้อดี เพราะจะทำให้ทีมชาติมีความกระหาย ความมสดและพลังในการไล่บอลที่มากกว่าเดิม แต่ก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ของผู้เล่นกลุ่มนี้ยังไม่มากพอที่จะรับมือกับทีมระดับแกร่งอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซีย ซึ่งกำลังยกระดับฟุตบอลอย่างรวดเร็ว และมีความพร้อมกว่าในหลายด้านทั้งโปรแกรมการฝึกซ้อมการเตรียมทีมและการสนับสนุนจากสโมสร กระแสออนไลน์ยังคุกรุ่นถึงขั้นมีหลายคนตั้งคำถามว่าโค้ชฮัดสันจะรับมือกับแรงกดดันนี้อย่างไร เพราะแม้เขาจะมีโปรไฟล์การทำงานที่ดี แต่การเป็นกุนซือของทีมชาติไทยไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากแฟนบอลไทยมีความคาดหวังสูงมาก และพร้อมจะตั้งคำถามทุกครั้งที่ผลงานไม่เป็นไปตามหวัง โดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่แฟนบอลจำนวนมากมองว่าความไม่ชัดเจนของรายชื่อผู้เล่นคือสัญญาณที่อาจทำให้ผลงานในซีเกมไม่เป็นไปตามแผน หลายคอมเมนต์ในโลกโซเชียลยังมองว่าโค้ชฮัดสันอาจต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการทำทีมชาติ นั่นคือการเลือกระหว่าง ความเสี่ยง กับ ความมั่นคง หากเลือกผู้เล่นตัวหลักที่ไม่ฟิต ก็มีโอกาสสูงที่ทีมจะได้รับผลกระทบในสนามจริง แต่ถ้าเลือกผู้เล่นดาวรุ่งทั้งหมด ก็อาจทำให้ขาดประสบการณ์ในจังหวะสำคัญของเกม สื่อกีฬาบางแห่งยังรายงานเพิ่มเติมว่าโค้ชฮัดสันกำลังพยายามเจรจาประสานงานกับสโมสรในไทยลีกหลายแห่ง เพื่อขอให้มีการผ่อนปรนและปล่อยนักเตะไปรายงานตัวให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะได้รับคำตอบที่เป็นบวกหรือไม่ เพราะหลายสโมสรยังอยู่ในช่วงโปรแกรมเตะต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลต่อรูปแบบการตัดสินใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้แฟนบอลจำนวนมากยังคงแสดงความหวังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีมชาติไทยก็ยังคงมีศักยภาพมากพอที่จะไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ หากนักเตะทุกคนมีความทุ่มเทเต็มที่ รวมถึงมีจังหวะเกมที่เข้าทางและโค้ชสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะไทยหลายคนยังถือว่าอยู่ในระดับสูงของอาเซียน ซึ่งอาจเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญหากสามารถจัดการปัญหาภายในทีมได้ทันเวลา กระแสดราม่าในโลกโซเชียลยังไม่มีท่าทีจะลดลงง่ายๆ เพราะทุกครั้งที่มีข่าวลือเกี่ยวกับนักเตะหลุดรายชื่อ หรือปัญหาการไม่พร้อมของผู้เล่น ก็จะมีการเปิดประเด็นใหม่ตามมาไม่หยุด ทั้งเรื่องนักเตะที่ควรติดทีมเรื่องนักเตะที่ไม่ควรติดเรื่องความโปร่งใสในการคัดเลือก รวมถึงความรับผิดชอบของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ท้ายที่สุดทุกอย่างจะชัดเจนก็ต่อเมื่อโค้ชฮัดสันตัดสินใจส่งรายชื่อชุดสุดท้ายให้กับฝ่ายจัดการแข่งขัน ซึ่งขณะนั้นเองกระแสในโลกออนไลน์ก็คงจะระเบิดขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ว่าผลจะออกมาแบบใดแฟนบอลไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงหวังเพียงอย่างเดียวว่า ทีมชาติไทยจะสามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศของซีเกมได้อีกครั้ง แม้จะไม่ฟูลทีมแต่ก็ขอเพียงให้เล่นด้วยหัวใจและแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาในสนาม